หวัดดีน้องเพนกวิน elizabeth ใช่ไหมเนี่ยเหมือนเลย คุณจะทำไงถ้าเกิดว่ามีเพนกวิน น่ารักชังนะผม ไล่เอาไม้ฟาดคุณคุณจะหนีหรือไม่หรือเข้าไปกอดมันหรือว่าตายอย่างนั้นปล่อยให้ยอมโดนกระทืบไป นะก็โอเคเอานะครับเสียงของคราวพัวผมนิวสูบเกมเพนกวิน dogma นะผมตัวเพนกวินเป็นหมาเนี่ย <laughs> dogma ได้เป็นชื่อเพนกวินในเกมนี้นะครับผมเกมนี้เป็นเกม ญี่ปุ่นเก่าๆน่าใช่นะผมที่บังเอิญไปเห็นมียูทูบเบอร์ต่างชาติเขาเล่นอะไรเงี้ยก็เลยสนใจนะผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าตัวเกมเป็นเช่นไรแล้วกันโอเคมีดับความยากเหรอ หนึ่งคือจำนวนเหรอ จำนวนของไอ้เพนกวินนี่นะ ลอง normal ก็ได้มา มีเป็นวันด้วยโอเคเป็น day ด้วยนะครับผมก็คือน่าจะมีหลายวันเอาชีวิตรอดคล้ายๆได้ปะคล้ายผีแม่ชีอะไรปะที่แบบ3 วันอุ้ย ชื่อไหนกันแน่เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องแนวทางเนื้อเรื่องแต่เดี๋ยวลองเล่นแล้วกันนะผมอู้ เราอยู่ในเหมือนกับแท้งน้ำเนาะแต่มีเหมือนกับมีเพื่อนตายห่าแล้วด้วยนะผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนเป็นโอ้ ได้ยินเสียงเดินปะ โอ้มีเสียงเดินแบบเต้วเต้วเต้วด้วย อยู่เป็นแบบโซนเหมือนกับ ห้องอุ๊ยโอเคกด E อันนี้สอซ่อนในตู้ได้นะผม โซนเกี่ยวกับการไหลเวียนทางน้ำก็ว่าไป <laughs> มีก๊อกน้องก๊อกน้ำมีแท้งน้ำมีถังน้ำทุกอย่างมันเป็นน้ำหมดนะผมเราคงต้อง โอเคใกล้ประตูนี่มันแบบได้ยินเสียงตะแวดตะลัวเลยนะผมเสียงกับฝีเท้าเบาๆคือมันเพราะมันใกล้เราหรือว่ามันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ประตูวะ โอเคโอเคได้แต่พอมันใกล้เรานะโอเค ประตูเปิดแล้ว โอเคเรามีปุ่มโอเคเวทบ้านในการย่อได้แล้วก็ชิปน่าจะวิ่งได้นะผมกด Q ดูหลังได้โอเคโอเคโอเคมีล็อกเกอร์ให้ซ่อนเต็มเลยมันซ่ามันมาแล้วโอเค มันตะแวด ตะแวด แล้วก็จากไปยังไม่มาทางนี้นะผมไม่เห็นตัว ไม่รู้น่ารักไม่น่ารักหรือว่ามันจะมาตีเราเลยหรือไม่หรือมันจะปล่อยว่าคล้ายๆในไซโกะที่แบบว่าวิให้เราได้เดินเล่นก่อนโอเคเลยเนี่ย มีไก่ <laughs> อะไรวะเนี่ยมีไก่ในห้องเก็บศพด้วยอะกินแม่อุ อ๋อเพิ่ม max stamina ให้เราอ๋อมีแถบวิ่งอ๋อเมื่อกี้ตอนแรกไม่มีอ๋อเพิ่งมีตอนที่เรากินครั้งแรกใช่ไหมอ๋อมันไม่รู้กันอาจจะมีก็ได้เมื่อกี้ไม่ได้กด shift นะผมโอเคให้เราวิ่งได้นานๆกว่าเดิมมากขึ้นอาจจะมีแล้วก็ได้แต่เมื่อกี้ไม่ได้กด shift วิ่งไงไม่ให้ลองดู มีจุดให้ซ่อนตัวเต็มเลยนะโอเคแต่ละห้องนะผมโอเคมี อันนี้โอเคมีของใหม่เต็มเลยนะผมอุ้ย อะไร เป็นผู้ stamina เลยปะน่าใช่นะผมแล้วก็นี้ ในห้องครัว On ชั้นหนึ่งไงน่าจะ 1F เนอะไม่ใช่ if ใช่ <laughs> ที่เหลือตัวอักษรเหมือนจะเลือนหายไปใช่ไหม ห้องครัวชั้นหนึ่งมีบางอย่างน่าสนใจนะโอเคห้องครัว ห้องไหนชิบหายแล้ว ไม่เราเป็นรูปปั้น เราเนียนเราเนียน เราเนียนหลบนี้ไม่รู้กัน มันมาใกล้แล้วอ่ะ คันหูได้โอ้คัน ได้ยินเสียงมันเดินแล้วคันคันโอเคโอเค มันยังไม่ไปนะมันมาแล้วใกล้มากนั่นไง โอเค เสียงเดินนี่คือแบบน่าจะพอรองเท้าแล้วแบบมันแป๊บแป๊บรัวๆนะโอเคโอเคโอเคมันเดินผ่านไป คงไม่กลับมาใช่ไหม มันคงไม่กลับมาโอ้มันเห็นแล้วอ๋อไม่นะไม่ผมเดินโล เดี๋ยวนะอย่านะอย่าอย่า โอเคสาวเดี๋ยวเหนื่อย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  <laughs> สาวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 max stamina boost โอเคโอเคโอเครอดรอดเหรอรอด <laughs> คือแบบว่ามันแบบว่า <laughs> โอเคซาวร่างนี้เนอะคล้ายๆ pien ตอนที่มันมาไล่ล่าเราเนอะเนี่ยร่างแรกๆนะมันแบบน่ารักนะนี่โอเครู้สึกว่าตรงไหนที่มีไอ interact ได้จะเป็นสีเหลืองนี้เนาะใช่ไหมเนี่ยอุ้ยอะไร อ๋อฉายกล้องนี่ไงมีน้องเพนกวินผ่านน้องเพนกวินน่ารัก elizabeth น่ารักมากเลยครับแค่นี้เหรอ โอเคโอเคโอเคมันมาแล้วแถวนี้โอเคเราต้องไม่วิ่งนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันมี3ตัวจริงหรือเปล่านะตามที่มันเขียนขวาบนน่ะแต่มันคูณ3กับตัวละครไม่ใช่ตัวเราไงเป็นคูณ3ปกติถ้าเกิดมีอย่างนี้มันขึ้นเป็นชีวิตโอ้ชิบหายแล้วแต่ในกรณีนี้อีบา โอ้ชิตมันมาแล้วมันมี3ตัวแน่ๆเลย สาวน่ารักมาก ไม่เหนื่อยไม่เห็นไม่รู้เรื่อง ไม่รู้มันมาแล้วชิบหายแล้วอย่า แป๊บหนึ่งผมไม่มีแรงวิ่ง แป๊บหนึ่งโอเคตู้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 โอเค กับตัด เดินผ่านไปเดินผ่านไปเร็วๆ โอ้คือ stamina ก็ข้างน้อยต้องรีบหาไก่มากินให้แบบเพื่อแบบให้แบบได้พลังวิ่งเยอะกว่าเดิมนะผมวิ่งได้ประมาณแค่5วิก็เหนื่อยแล้วอะไม่ถึงนะผมว่าน่าจะประมาณ3วิ โอเค เรา น่าสนใจนะเกมนี้ <laughs> แต่มันดู เหมือนจะยังง่ายนะเพราะว่าที่เราวิ่งหนีก็คือยังวิ่งได้นะผมยังวิ่งออกจากมันได้อยู่ โอเคเสียงทางขวาเมื่อกี้นะทางขวาโอเคเราไปทางอื่นนะ ผมพยายามหนีแต่เสียงเดินมันไปก่อนโอเคโอเคโอเค ประตูเปิดได้เราต้องดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะผมณที่แห่งนี้โอ้เสียงมันเดินมาแล้วอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างนอกฝั่งเมื่อกี้ โอเคเราหลบในห้องน่าจะได้แต่ในที่มันไม่เห็นเรา เว้นแต่มันจะแบบว่าเตี้ยแล้วมันมองเห็นผ่านประตูหรือมันเข้ามาห้องนี้พอดีนะผม <laughs> จะบอกว่าไอ้ทางขวาเนี่ยมันเป็นโลโก้หน้ามันไง เลยคิดว่ามี3ตัวนะผมเนาะ มันความต่างของการมีตัวละครเยอะ ใน easy แค่ตัวเดียวกับอันนี้3ก็ต้องเพราะมันมี3ตัวเลยนะอุ๊ เยอะจังวะ <laughs> ปัญหาคือมัน3ตัวปั๊บเมื่อไหร่จะได้ไปครับผม มันก็จะเดินไป สวัสดีจะเอจะเอจะเออยู่ไหมอยู่ไหมอยู่เปล่ามาดีครับ <laughs> ให้มันผมว่ามันผ่านจบไป โอเคโอ้โหมันมาเมื่อไหร่มันจะหยุดมาแถวนี้ อุ้ยโอเคโอเคมีอันนั้นเป็นตัวเพิ่ม stamina ได้โอเคผมที่ลองแล้วนี่โอเคมีอะไรเนี่ย จะเปิดประตู puzzle นะโอเคประตูล็อกอยู่เปิดไม่ได้ โอเคค่อยๆไปทีละห้องนะครับผมมีไก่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  นี่ไง boost max stamina เพิ่มโอเคหลักคือหาไก่เนาะแล้วก็หาของอื่นที่ไม่ใช่ไก่ที่ใหม่ๆโอ้โหโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวปิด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 โอเคโอเคเมื่อกี้ไปละอย่างโอเคแถวนี้แหละอยู่แถวนี้นะครับผม ไม่รู้หรอกมั้งแถวนี้มีอะไรเปิดได้ปะ ไม่น่ามีนะโอเค ใช้เวลาเป็นประโยชน์ในการดูห้องนี้ผมว่าน่าจะไม่เปิดประตูมาหาห้องที่เราปิดประตูเนาะ ผมไม่รู้นิสัยมันด้วยว่ามันจะไงกันแน่มันจะ หลอกล่อเปิดประตูตามมาไหมมันจะได้กลิ่นหรือเปล่าวิ่งจะมีเสียงดังหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไม่มีเสียงดังนะที่ผมเห็นตอนนี้นะโอเค นี่ที่เราเห็นในเอ็มแกนะผมอุ้ยประตูเปิดนี่ห้องครัวปะห้องครัวเนี่ย ห้องครัวชั้นหนึ่งโอเค นี่มีบางอย่างแน่นอนนะโอเค ไอ้ขวดนี้มันใช่ขวด stamina ใช่ไหม แค่นั้นเองปะเลย โอเค เชื่อละ อยู่หน้าประตูแน่เลยโอเคเอามา เนี่ยกินโอเคโอเคฟื้นฟูจริงด้วย ห้องนี้ตันเชียแล้วห้องนี้ห้องตัน <laughs> เอ้ยอย่าถือไม้มาตีเราอย่าโอเค มันตีเราไม่ได้จริงด้วย อ๋อเฮ้ย ผมจะบอกว่าผมน่าจะไม่รอดแล้วแล้วผมจะปล่อยตายแต่มันเลิกดิวิ่งตามได้ด้วย โอเคมุมสวรรค์เนาะมุมสวรรค์ผมว่ามุมเนี้ยจะดีกว่ามุมตู้นะครับเพราะมุมตู้มันเป็นมุมที่ไม่แน่ใจว่าถ้าซ่อนตู้ตอนนี้มันเห็นมันจะตีเราไหมนะแต่นี่คือมุมนี้คือ ไม่เห็นก็คือมันไม่มาตีเลยโอเคโอเคโอเคจำมุมนี้ไว้เนาะมุมหนีไปตรงนี้เพื่อที่จะ เอาตัวรอดโอเคมีอะไรน้ำไม่หรอผมได้เจอว่าน้ำมันเยอะมากมีแต่ตัวเพิ่ม stamina นะ ฟื้นฟูชั่วคราวเลยโอ้นี่เด็ดๆโอเคโอเค ฮะขังไอ้บ้านอะ Trap the little shit in อะ แล้วเรา little shit มันคือใครคือเราหรือมัน บอกให้ขังเจ้าบ้านเอาไว้ที่นี่นะโอเคมีประตูอะไรอย่างงี้ปะ มี ไม่มีประตูว่าขังหรือล็อกผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะตอนนี้นะ อู้ มันกลับมาแล้วเหรอ โอเค เอาไงดีอย่างนี้อย่างนี้อาจจะเนียนกันแล้วโอเคโอ้โหตู้เย็นก็มีจุดหลบนะคือผมว่าหลักของตัวไอ้เพนกวินเนี่ยมันคือมันตัวใหญ่นะผมมันจะเข้าซอกเล็กๆไม่ได้แล้วเกมที่เมื่อกี้เราเข้าไปนะผมมันใหญ่เราเลยแอบได้โอเคโอเคโอเครู้หลักการแล้วนะผม สุกน่าจะ ต้องขังมันไว้ห้องนี้สักวิธีหนึ่งนะอ๋อแผ่นยันนี่ปะ เดี๋ยวนะ ยันอาจจะเปิดไม่ได้ปะวะประตูมันมียันไง เราต้องวิ่งเข้าวนแล้ววิ่งออกเหรอวะ แล้วปิดประตูใช่ไหมโหเสี่ยงเลยนะอาจจะลองตอนรอบหน้าที่เจอมาแล้วกันนะผมถ้าแถวนี้ เมื่อกี้เห็นมันแถวนี้ปะข้างหน้าเมื่อกี้ไม่แน่ใจยังไง มาแล้วลองไหม น้อง <laughs> มีอันนี้ได้คันโยกเลยแต่น่าจะขังตอนนี้ไม่ได้วะ น้องอุ้ยเสียวหวัดดี หวัดดี elizabeth อยากกินข้าวกันเปล่าโอเคมาแล้ว โอเค ปิดประตูนี่ไง ขังได้อู้จริงด้วย ฮะเด็กเวลดันเดี๋ยวไก่นี่คือ elizabeth เหรอเดี๋ยว ดีเสียงอย่าง drop ในห้องครัวฮะ เดี๋ยวฟ้าเปิดได้นะ elizabeth ตายแล้วตัวหนึ่งนี่ไงสองโอเคโอเคมีสามตัวนี้โอเคโอเคโอ้ ได้โอเค ห้องตรวจร่างกายเบอร์2นะผมชั้น2ต้องไปต่อใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเค สุคือผมเข้าใจถูกนะผมโอเคเดี๋ยวนะแล้วไก่ตรงไหน ฝั่งโอเคเนี่ยอ๋อเสิร์ฟบนโต๊ะเลยนะโอเคมี3ตัวจริงด้วยนะโอเคเราค่ายครบ3นั่นเองนะครับผม เกมน่าสนใจนะ <laughs> เกมทำดีอยู่แล้วโอเคโอเคโอเคไก่เพียบเลยโอ้ห้องครัวนี่ห้องกินไก่นะห้องกินไก่นั่นแหละโอ้แถบสวีน่าตอนนี้คือพุ่งพล่านนะโอเคสูงใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลโอเคโอเคโอเค อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ที่เมื่อกี้เป็นจุดที่เมื่อกี้เห็น preview ไง นั่นแปลว่าจุดที่เมื่อกี้เราเห็นในตอนที่ถ่ายจะเป็นจากจุดที่เราไว้ฆ่าเพนกวินเนาะ ตัวนี้มันน่าจะไม่ได้แล้วปะ โอเคเนี่ยอู้ เรายังได้อยู่โอ้โหนี่เมื่อกี้ไหมไฟฟ้ามันแบบทั้งห้องนะโอเคไม่ควรไปอ๋อ ตรงนี้เหรอไม่เกี่ยวนึกว่ามันตรงนี้มันโผล่มา ตรงนี้เป็นจุดฆ่ามันได้โอเคเอาว่าอาจจะฆ่าได้ทุกทีนะผมถ้าเกิดมันมาเรื่อยๆเอาว่าเราไปชั้น2กันนะเมื่อกี้มีห้องใหม่แล้วก็โอเคนี่โอ้มีไก่ได้ ไก่ ผมต้องไม่วิ่งนะตอนนี้นะผมเก็บพลัง stamina ไว้ตอนเจอมันโอ้โหไก่เยอะจัง มันคือไก่หรือมันเป็นเพนกวินมาไอเป็นเพนกวินงงก็ได้ผม เราเหมือนไก่งงแหละแต่มันเป็นเพนกวินแทนนะผม โอเคโอเค ไปชั้น2ต่อนะครับ มีเสียงไหมมีตัวอื่นแถวนี้หรือเปล่าห้องมันเยอะมากเลยนะผมด้วยชั้นหนึ่งอาจจะดูไม่ทั่วนะผมด้วย แต่เดี๋ยวเราดูแบบเร็วๆแล้วกันนะผมเพื่อความอุ๊ยอะไร เมื่อกี้มีอะไรวะ เมื่อกี้มันขึ้น E แถวเนี้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้เนาะอันนี้ไม่น่าเกี่ยว มีอะไรปะ <laughs> ผมคิดไปเองเหรอ เอาเถอะถ้าเกิดไม่เจอก็เดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ถ้าเกิดหาอะไรไม่เจอจริงนะผม ฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้ไม่ห้องตันน่าจะไม่มีอะไรกว่านี้คือไม่มีเพนกวินนะตอนนี้ผมก็ระวังไม่ให้โดนจับได้เลยครับผมแค่นั้นโอเคมีโอเคส้วมหลบได้เหมือนกัน ครูนี้ไม่ได้นะโอเค ตอนนี้ไม่มีใครนะโอเคเราอยู่ยาวรอดๆไปนะผมอันนี้อะไรเนี่ย โอเค อ่านไปก็ไร้ประโยชน์ <laughs> อารมณ์เหมือนเป็นเรื่องวินิจฉัยโรคบางอย่างนะผมติดเชื้อเพนกวินผมว่าอะไรว่าไปอาจจะแบบเกี่ยวข้องเนื้อเรื่องไม่ก็ไม่เกี่ยวเลยนะผมเอามาฮาๆก็ได้ มันวนแหละ แล้วก็วนตามมันไปอย่าเพิ่ง alert มันตอนนี้ผมจะดูทุกๆกันนะให้ทำได้ด้วยเป็นแต่มันจะตามมาค่อยว่าทิ้งนะผม ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีมีประตู ที่เปิดแล้วนะโอเค วันนั้นผมจะรอบลงไปข้างล่างได้นะ วิ่งได้อยู่เพราะ stamina ผมมีเยอะแล้วโอเคมีห้องนี้ ห้องนี้น่าสนใจ ห้องนี้ห้องอะไรประตูเปิดอ๋อนี่ห้องนี้ห้องที่ใช้โอเคโอเคโอเค เพนกวินไม่เห็นเหรอเนี่ยเพนกวิน น้อง elizabeth ตัวที่สองนะผม <laughs> elizabeth หมายเลข2โอเค เราวิ่งไม่มีปัญหานะผมในการแบบว่าวิ่งเขาเลยให้มีเสียงหรือว่าล่อมันไม่มีปัญหาลดในจุดที่เสียงดังหรือว่าอยู่ใต้อยู่สูงมันเนี่ยเสียงฝีเท้าไม่มีเลยนะผมแปลว่าจะเป็นชั้นๆไปในนะผมคือไฟจะวิ่งหลอกล่อแล้วก็วิ่ง <laughs> วิ่งล้อมรอบมันอะวิ่งวนมันไม่เห็นไม่รู้เรื่องได้นะถ้ามันไม่อยู่ใกล้นะผม โอเคโอเครู้หลักการแล้วห้องพยาบาลข้างๆ ก็มีขวดไว้วิ่งอีกแล้วขวดวิ่งมันจริงมันใช้ยากนะผมว่า <laughs> มันอยู่ตามห้องมันต้องแบบไว้ซ่อนมากกว่านะผมห้องกี้ห้องนี้โอ้โห ข้อความเต็มห้องเลยเว้ยเฮ้ย แล้วอ่านไงเนี่ยโอเคมีไก่เดียวโอเคโอ้โหแถบมีหน้าได้อู้ไก่เยอะเลยโอ้โหไก่เพียบมาก มีคนหนึ่งเนี่ยตายแล้วนะผมโดนแดกกระดูกอีกแล้ว เจอสองศพแล้วจะเป็นศพเก่าที่ก่อนจะเป็นเพนกวินเลยปะก่อนจะแปลงเชื้อเดี๋ยวเอ๊ะห้องนี้มีอะไรวะคือมันมีไอ้นี่ตัวอักษรเนี่ยมันมีอ๋อเนี่ยโอเคโอเค อ่านข้อความยาวๆไม่ได้ <laughs> เอากำ ทุเรศครับผม ไม่เห็นอะไรที่สำคัญเขียนโอเคสุดคือตรงนี้ไม่สำคัญเหรอ ห้องนี้เป็นห้องเขียนข้อความเยอะๆไร้ประโยชน์ไร้สาระโอ้ดีมาแล้วมา โอเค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 แถบวิ่งยาวมากโอ้โห มาครับมาครับโอเคผมจะลากมันลงไปข้างล่างนะผม มาดิมาเพิ่งจบ เดี๋ยวตอนนี้เราวิ่งได้สบายๆมากนะผมไก่เราเยอะ มา อย่าเพิ่งหายมานี่มองวิ่งมานั่นแหละดีครับผม นั่นแหละครับโอเคโอเคโอเคเข้ามา มา น้องมาโอ้โหวนมาโอเคนั่นแหละ แล้วก็ปิดประตูมือไก่ย่างไอ้เพนกวินย่างอีกแล้วผมแต่ที่สดๆใหม่ๆ well done อีกแล้ว เกมมันโคตรกาวอ่ะ อุ้ย คำเตือนเร่งความเร็วกว่านี้อ้าวตัวท้ายผมบอกว่าชิบหายแล้ว เขาเอาจริงแล้วนะผมก็จะแบบว่า เร็วกว่าเดิมใช่ไหมโอเคเนี่ย stamina มาเพิ่มครับผมมา โอเค แต่เราว่าถ้าเกิดเร็วจะไม่เร็วกว่าเราก็น่าจะได้อยู่เนาะ <laughs> มันน่าจะได้อยู่เลยมั้งอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้เห็นตรงนี้นะผมตรงไอ้ทีวีตรงนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้เห็นตัวนั้นแต่มันอาจจะอยู่ตรงจุดอื่นนะผมไม่เกี่ยวตรงนี้ ก็เป็นได้ เหมือนไอ้ห้องอันนั้นไว้สลับไอ้นั่นไงไว้สลับแค่เก็บเพิ่มเฉยๆนะผม น่าดูทั่วนะชั้นสอง ไม่ชัวร์ชั้นหนึ่งครบไหมนะผมแต่ชั้นสองดูทั่วแหละ นั่นเหลือแค่ต้องหา ไอ้อีกตัวหนึ่งนะผมซึ่งให้ดาวเนี่ยอยู่ชั้นล่าง ไม่ก็อยู่ชั้นหนึ่งที่ผมไม่ได้ไปซึ่ง ลองแวะไปฝั่งซ้ายก่อนนะฝั่งซ้ายไม่ได้เช็คฝั่งนี้เท่าไหร่ ในโซนนี้โซนนี้ไม่ได้เช็คนะผม เนาะ โอเคเนี่ยมีอะไรนะ สวมมันซ้ายแล้วเดินจะตัวอ๋อสวมมันซ้ายแล้วเดินเหรอ อุ้ยอ๋อมีชุด ชุดน้อง แตนถอดกันมาเนี่ยเดี๋ยวนะ ถอดเองไม่ได้อ้าว เฮียแล้วดูยากกว่าเดิมเดี๋ยวนะ เข้าตู้ได้โอเค ไว้ทำเราไม่ให้รู้ว่าเป็นเราเลยโอเคโอเคโอเคปัญหาคือมองยากกว่าเดิมหนึ่งสองคือ ถอดไม่ได้ด้วย <laughs> แล้วทำไงวะปล่อยอย่างนี้เหรอ อ๋อดีไม่รู้หรอกไม่รู้เข้าส้วมแบบผมขี้โอ้เพนกวินปวดขี้ก็เป็นนะครับผมเบ่งก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งตอนนี้หนีไม่ได้หนีตายเป็นตัวช่วยให้หมด easy อ่ะแบบมุมมอง hard เอาง่ายๆมุมมองยากกว่าเดิมมากขึ้นแต่แค่เรารอดจากการโดนไล่ล่าได้นั่นเองนะผมชุดเปล่าๆของelizabeth นั่นเองนะผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ ไปหามันแล้วก็ล่อมันมาให้ได้นะผมซึ่งอยู่ไหนวะ เออนะแล้วทำไมมันหายไปไวๆจังวะ อยู่ล่างจริงด้วยอ่ะ <laughs> มันไม่ยอมขึ้นมาเหรอฮัลโหล เราต้องวิ่งไกลนะโอเคโอเคเนี่ยมา สวัสดี elizabeth เห็นเรายัง <laughs> ประเด็นคือต้องแค่ไหนวะถึงจะเห็นเรานั่นคือปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่มี stamina มากพอผมอาจจะ เฮ้ยเห็นหน่อยดิวะ ตอนนี้ปัญหาคือผมต้องใกล้แค่ไหนมันถึงจะตอบสนองเราเพราะว่าผมต้องมีเก็บไว้พลังไว้วิ่งไง <laughs> มันต้องระยะความเร็วต้องพอดีด้วยแล้ว อันนี้เราก็ตามติดชีวิต โอเคตอนนี้ตามติดชีวิตของ elizabeth นะผมวันนี้ elizabeth กำลังวิ่งเดินไปเดินมาอยู่โซนนี้โอเคเหมือนเฝ้าโซนผมว่านะผมเหมือนตัวเฝ้าโซนล่างเนี้ยมันก็อยู่แค่นี้ปะต้องรอใกล้ๆนะโอเคให้มัน alert ตอนเห็นเราตอนนี้เดินตรงนี้เห็นยัง เห็นเถอะเห็นดิ ไม่นี่เดี๋ยวนะ บอกว่าต้องให้อะไรอย่างหนึ่งช่วยถอดให้นะผมประเด็นคือยังไงวะ อันนี้เป็น stalker ตามมาเนี่ยว่าต้องโดนตีไปทีนึงปะวะ ใช่ไหมวะ เราควรเสี่ยงไหม สวัสดี โอเคเนี่ยเอาตัว รู้ได้ โอเคโอเคโอเคง่ายๆคือถ้าเกิดว่าใส่เลยห้ามถอดเลยแล้วก็จบเลยนะต้องใกล้ชิบหายใกล้มากๆอ่ะ ใกล้เวอร์ๆอ่ะ โอเคโอเคทีนี้ก็ผมก็น่าจะรอดได้ ก็แค่มันเห็นยังอ๋อนั่นแหละ วิ่งมา อ่ะ โอเควิ่งมา มันเร็วกว่าเดิมแน่เร็วเดิมใช่ รู้สึกได้มันวิ่งเร็วมากนะตอนนี้ผมแบบตรงมาเลยนาทีนะผมตรงยาวๆไปหูไวไวชิบหายเดี๋ยวไวไวไวโคตรไวเข้ามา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  ปิดประตูนั่นแหละตาย กิ้ง well done เย้ โอเคห้องครัวบางอย่าง drop เพิ่มอ๋อประตูน่าจะออกได้นะผมว่านะผมเดา โอเค ตายไปหมดแล้วแต่นี่เหลือศูนย์แล้วนะผมนี่ไง โอเค entrance key หนีได้แล้วครับผม ออกไปได้แล้วโอเค ถ้าเป็นเนื้อเรื่องแบบเป็นวันๆเพิ่มกว่านี้แผนที่อื่นก็น่าสนใจนะโอเคโอเคผมก็เป็นเกม Penguin Dogma ในนมที่ก็เล่นเพลินดี <laughs> แล้วจะมีแค่นี้เนาะสำหรับเกมนะผมมันก็ ระบบก็ค่อนข้างน่าสนใจนะผมถ้าเกิดสมมติว่าเราตายจนกระทั่งครบทุกวันจะมีฉากอะไรน่าสนใจไหมแล้วกันนะผมก็คือไป หาเพนกวินน้อยๆแล้วก็ให้เขาฟาดเพิ่มอีกสักหน่อยนึงโอเคสวัสดี เอ๊ ฉันเธอทุกคนเป็นคนร้าย เสียงอะไรก็มีแค่3วันโอเค Final Day นะผม มีแค่3วันสำหรับความยากระดับนี้แล้วก็ ใน gameplay นี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวลองให้เต็มที่ว่าถ้าจบวันสุดท้ายถ้าเกิดแพ้จะเกิดอะไรขึ้นนะผมโดนเพนกวินฟาด <laughs> ชอบโดนฟาดใช่ไหมเนี่ยเธอก็ชอบก็ได้ครับผม เสียงอีดอีดคุณตายเรียบร้อยแล้วเสียงมันนกโดนกระทืบเลยโอเค นี่แหละก็คือเกม Penguin Dogma นะผมเกมน่าชังนะผมของเพนกวิน elizabeth ไลฟาดเนี่ยนะผมสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมกันนี่แหละ แต่ก็ลอง ไปหาโหลดเล่น demo ใต้คลิปได้นะผม โอเคก็จะเป็นคราวหน้ากับ newzkung ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย